ธรรมที่ละได้ด้วยกาย ละได้ด้วยวาจา และไม่อาจละได้ด้วยกายหรือวาจา ภิกขุทั้งหลายธรรมอันบุคคลพึงละได้ด้วยกายไม่ใช่ละด้วยวาจาก็มีอยู่ ธรรมอันบุคคลพึงละได้ด้วยวาจาไม่ใช่ละด้วยกายก็มีอยู่ ธรรมอันบุคคลพึงละด้วยกายก็ไม่ได้ละด้วยวาจาก็ไม่ได้ แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้ก็มีอยู่ ภิกขุทั้งหลาย ก็ธรรมอันบุคคลพึงละด้วยกายไม่ใช่ละด้วยวาจาเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้ต้องอาบัติบางส่วน อันเป็นอกุศลด้วยกาย เพื่อนพรหมจารีผู้รู้ทั้งหลายใคร่ครวญแล้ว ได้กล่าวกับภิกขุนั้นอย่างนี้ว่า ท่านนั้นแลเป็นผู้ต้องแล้วซึ่งอาบัติบางส่วนอันเป็นอกุศลด้วยกาย จะเป็นการดีหนอที่ท่านจะละกายทุจริตประพฤติกายสุจริต ภิกขุนั้นอันเพื่อนพรหมจารีผู้รู้ทั้งหลายใคร่ครวญแล้วว่ากล่าวอยู่ย่อมละกายทุจริตประพฤติกายสุจริต ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมอันบุคคลพึงละได้ด้วยกายไม่ใช่ละด้วยวาจา ภิกขุทั้งหลายก็ธรรมอันบุคคลพึงละได้ด้วยวาจาไม่ใช่ละด้วยกายเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้ต้องอาบัติบางส่วน อันเป็นอกุศลด้วยวาจา เพื่อนพรหมจารีผู้รู้ทั้งหลายใคร่ครวญแล้ว ได้กล่าวกับภิกขุนั้นอย่างนี้ว่า ท่านนั้นแลเป็นผู้ต้องแล้วซึ่งอาบัติบางส่วน อันเป็นอกุศลด้วยวาจา จะเป็นการดีหนอที่ท่านผู้นี้จะละวจีทุจริตประพฤติวจีสุจริต ภิกขุนั้นอันเพื่อนพรหมจารีผู้รู้ทั้งหลายใคร่ครวญแล้วว่ากล่าวอยู่ ย่อมละวจีทุจริตประพฤติวจีสุจริต ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าธรรมอันบุคคลจะพึงละได้ด้วยวาจามิใช่ละด้วยกาย ภิกขุทั้งหลายก็ธรรมอันบุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ละด้วยวาจาไม่ได้ แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้เป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายโลภะคือความโลภ บุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ละด้วยวาจาไม่ได้ แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้ โทสะคือความประทุษร้าย บุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ ละด้วยวาจาไม่ได้แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้ โมหะคือความหลง บุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ ละด้วยวาจาไม่ได้ แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้ โกธะคือความโกรธ บุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ ละด้วยวาจาไม่ได้ แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้ อุปนาหะคือความผูกโกรธ บุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ ละด้วยวาจาไม่ได้ แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้ มักขะคือความลบหลู่คุณ บุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ ละด้วยวาจาไม่ได้ แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้ ปลาสะคือความตีตนเสมอท่าน บุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ ละด้วยวาจาไม่ได้ แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้ มัจฉริยะคือความตระหนี่ บุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ ละด้วยวาจาไม่ได้ แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้ ภิกขุทั้งหลาย ความริษยาอันชั่วช้า บุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ ละด้วยวาจาไม่ได้ แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้ ภิกขุทั้งหลาย ก็ความริษยาอันชั่วช้าเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย คหบดีหรือบุตรแห่งคหบดีในกรณีนี้ ย่อมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์ ด้วยข้าวเปลือก เงินหรือทอง ทาส หรือคนเข้าไปอาศัยของคหบดี หรือบุตรแห่งคหบดีผู้ใดผู้หนึ่ง ย่อมคิดอย่างนี้ว่า โอหนอ คหบดี หรือบุตรแห่งคหบดีนี้ ไม่พึงสมบูรณ์ด้วยทรัพย์ ไม่พึงสมบูรณ์ด้วยข้าวเปลือก ไม่พึงสมบูรณ์ด้วยเงินหรือทอง อันหนึ่ง สมณะหรือพราหมณ์ เป็นผู้ได้จีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และเภสัชบริขาร อันเป็นปัจจัยแก่คนไข้ สมณะหรือพราหมณ์ผู้ใดผู้หนึ่ง ย่อมคิดอย่างนี้ว่า โอหนอ ท่านผู้นี้ไม่พึงได้จีวร ไม่พึงได้บิณฑบาต ไม่พึงได้เสนาสนะ และไม่พึงได้เภสัชบริขาร อันเป็นปัจจัยแก่คนไข้ ภิกขุทั้งหลาย นี้เรียกว่าความริษยาอันชั่วช้า ภิกขุทั้งหลาย ความริษยาอันชั่วช้านี้ บุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ ด้วยวาจาไม่ได้ แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้ ภิกขุทั้งหลาย ความปรารถนาอันชั่วช้า บุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ ละด้วยวาจาไม่ได้ แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้ ภิกขุทั้งหลายก็ความปรารถนาอันชั่วช้าเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้เป็นผู้ไม่มีศรัทธาย่อมปรารถนาว่า คนทั้งหลายพึงรู้จักว่าเราเป็นผู้มีศรัทธา บุคคลเป็นผู้ทุศีลย่อมปรารถนาว่า คนทั้งหลายพึงรู้จักว่าเราเป็นผู้มีศีล บุคคลเป็นผู้ได้สดับน้อยย่อมปรารถนาว่า คนทั้งหลายพึงรู้จักว่าเราเป็นผู้ได้สดับมาก บุคคลเป็นผู้มีความยินดีในการคลุกคลีด้วยหมู่คณะ ย่อมปรารถนาว่า คนทั้งหลายพึงรู้จักว่าเราเป็นผู้ชอบสงัด บุคคลเป็นผู้เกียจคร้านย่อมปรารถนาว่า คนทั้งหลายพึงรู้จักว่าเราเป็นผู้ปรารภความเพียร บุคคลเป็นผู้มีสติหลงลืมย่อมปรารถนาว่า คนทั้งหลายพึงรู้จักว่าเราเป็นผู้มีสติตั้งมั่น บุคคลเป็นผู้มีจิตไม่ตั้งมั่นย่อมปรารถนาว่า คนทั้งหลายพึงรู้จักว่าเราเป็นผู้มีจิตตั้งมั่น บุคคลเป็นผู้มีปัญญาทรามย่อมปรารถนาว่าคนทั้งหลายพึงรู้จักว่าเราเป็นผู้มีปัญญา บุคคลเป็นผู้ยังไม่สิ้นอาสวะย่อมปรารถนาว่าคนทั้งหลายพึงรู้จักว่าเราเป็นผู้สิ้นอาสวะ ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าความปรารถนาอันชั่วช้า ภิกขุทั้งหลายความปรารถนาอันชั่วช้านี้บุคคลพึงละด้วยกายไม่ได้ละด้วยวาจาไม่ได้แต่เมื่อเห็นด้วยปัญญาแล้วจึงจะละได้ ภิกขุทั้งหลายหากว่าโลภะย่อมครอบงำภิกขุนั้นเป็นไป หากว่าโทสะย่อมครอบงำภิกขุนั้นเป็นไป หากว่าโมหะย่อมครอบงำภิกขุนั้นเป็นไป หากว่าโกธะย่อมครอบงำภิกขุนั้นเป็นไป หากว่าอุปนาหะย่อมครอบงำภิกขุนั้นเป็นไป หากว่ามักขะย่อมครอบงำภิกขุนั้นเป็นไป หากว่าปลาสะย่อมครอบงำภิกขุนั้นเป็นไป หากว่ามัจฉริยะย่อมครอบงำภิกขุนั้นเป็นไป หากว่าความริษยาอันชั่วช้าย่อมครอบงำภิกขุนั้นเป็นไป หากว่าความปรารถนาอันชั่วช้าย่อมครอบงำภิกขุนั้นเป็นไป ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าโลภะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัด และท่านผู้นี้หาได้รู้ชัดอย่างนั้นไม่ เพราะเหตุนั้นโลภะจึงครอบงำท่านผู้นี้ได้ ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าโทสะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัด และท่านผู้นี้หาได้รู้ชัดอย่างนั้นไม่ เพราะเหตุนั้นโทสะจึงครอบงำท่านผู้นี้ได้ ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าโมหะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัด และท่านผู้นี้หาได้รู้ชัดอย่างนั้นไม่ เพราะเหตุนั้นโมหะจึงครอบงำท่านผู้นี้ได้ ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าโกธะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัด และท่านผู้นี้หาได้รู้ชัดอย่างนั้นไม่ เพราะเหตุนั้นโกธะจึงครอบงำท่านผู้นี้ได้ ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าอุปนาหะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัด และท่านผู้นี้หาได้รู้ชัดอย่างนั้นไม่ เพราะเหตุนั้นอุปนาหะจึงครอบงำท่านผู้นี้ได้ ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่ามัคคะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัด และท่านผู้นี้หาได้รู้ชัดอย่างนั้นไม่ เพราะเหตุนั้นมัคคะจึงครอบงำท่านผู้นี้ได้ ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าปลาสะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัด และท่านผู้นี้หาได้รู้ชัดอย่างนั้นไม่ เพราะเหตุนั้นปลาสะจึงครอบงำท่านผู้นี้ได้ ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่ามัจฉริยะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัด และท่านผู้นี้หาได้รู้ชัดอย่างนั้นไม่ เพราะเหตุนั้นมัจฉริยะจึงครอบงำท่านผู้นี้ได้ ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าความริษยาอันชั่วช้า ย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัด และท่านผู้นี้หาได้รู้ชัดอย่างนั้นไม่ เพราะเหตุนั้นความริษยาอันชั่วช้าจึงครอบงำท่านผู้นี้ได้ ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าความปรารถนาอันชั่วช้าย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัด และท่านผู้นี้หาได้รู้ชัดอย่างนั้นไม่ เพราะเหตุนั้นความปรารถนาอันชั่วช้าจึงครอบงำท่านผู้นี้ได้ ภิกขุทั้งหลายหากว่าโลภะไม่ครอบงำภิกขุนั้นเป็นไป หากว่าโทสะไม่ครอบงำภิกขุนั้นเป็นไป หากว่าโมหะไม่ครอบงำภิกขุนั้นเป็นไป หากว่าโกธะไม่ครอบงำภิกขุนั้นเป็นไป หากว่าอุปนาหะไม่ครอบงำภิกขุนั้นเป็นไป หากว่ามัคคะไม่ครอบงำภิกขุนั้นเป็นไป หากว่าปลาสะไม่ครอบงำภิกขุนั้นเป็นไป หากว่ามัจฉริยะไม่ครอบงำภิกขุนั้นเป็นไป หากว่าความริษยาอันชั่วช้าไม่ครอบงำภิกขุนั้นเป็นไป หากว่าความปรารถนาอันชั่วช้าย่อมไม่ครอบงำภิกขุนั้นเป็นไป ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าโลภะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัด และท่านผู้นี้ย่อมเป็นผู้รู้ชัดเพราะเหตุนั้นโลภะจึงครอบงำท่านผู้นี้ไม่ได้ ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าโทสะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัด และท่านผู้นี้ย่อมเป็นผู้รู้ชัดเพราะเหตุนั้นโทสะจึงครอบงำท่านผู้นี้ไม่ได้ ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าโมหะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัด และท่านผู้นี้ย่อมเป็นผู้รู้ชัด เพราะเหตุนั้นโมหะจึงครอบงำท่านผู้นี้ไม่ได้ ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าโกธะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัด และท่านผู้นี้ย่อมเป็นผู้รู้ชัด เพราะเหตุนั้นโกธะจึงครอบงำท่านผู้นี้ไม่ได้ ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าอุปนาหะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัด และท่านผู้นี้ย่อมเป็นผู้รู้ชัด เพราะเหตุนั้นอุปนาหะจึงครอบงำท่านผู้นี้ไม่ได้ ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่ามักขะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัด และท่านผู้นี้ย่อมเป็นผู้รู้ชัด เพราะเหตุนั้นมักขะจึงครอบงำท่านผู้นี้ไม่ได้ ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าปลาสะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัด และท่านผู้นี้ย่อมเป็นผู้รู้ชัด เพราะเหตุนั้นปลาสะจึงครอบงำท่านผู้นี้ไม่ได้ ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่ามัจฉริยะย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัด และท่านผู้นี้ย่อมเป็นผู้รู้ชัด เพราะเหตุนั้นมัจฉริยะจึงครอบงำท่านผู้นี้ไม่ได้ ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่า ความริษยาอันชั่วช้าย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัด และท่านผู้นี้ย่อมเป็นผู้รู้ชัด เพราะเหตุนั้นความริษยาอันชั่วช้าจึงครอบงำท่านผู้นี้ไม่ได้ ภิกขุนั้นอันบุคคลพึงรู้อย่างนี้ว่าความปรารถนาอันชั่วช้าย่อมไม่มีแก่ผู้รู้ชัด และท่านผู้นี้ย่อมเป็นผู้รู้ชัด เพราะเหตุนั้นความปรารถนาอันชั่วช้าจึงครอบงำท่านผู้นี้ไม่ได้ดังนี้